สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการแต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยัง มีความหมาย
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับชื่ออะไร
โอ้โ
โอ
สวัสดี
ครับ
ห
ค่ะ
สวัสดี้ครับ ชื่ออะไร
ชื่อปอยค่ะ เครือทิพย์กระจ่างโพธค่ะ
เครือทิพย์กระจ่างโพธครับผม
ค่ะ
เสียงเพราะพริ้ง
ตัวบางๆไปเอาเสียงหนาขนาดนั้นมาจากไหนนะ
น้องมีไส้ไหมลูก
มีค่ะ
โอ้ตัวเล็กมากตัวเล็กมากๆ
อยากจะบอกให้น้องทานข้าวเยอะๆนะครับ <laughs> ที่เป็นห่วง
ทานแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่อ้วน
นะแต่ไม่เป็นไรตั้งแต่นี้เป็นต้นไปได้อยู่กับพี่คิมพี่คิมจะมีอะไรให้ทานตลอดเวลา รับรองว่าน้องจะอ้วนขึ้นครับ
The Voice เนี่ยถ้าไม่มีน้องก็จะไม่เกิดเป็นสีสันอีกสีสันหนึ่ง พี่คิดว่าพี่เลือกอะไรที่ พี่คิดว่า The Voice แต่ละปีนะคะใครคิดว่ามาอยู่ทีมเจนนิเฟอร์คิมนี่ต้องพ่นไฟต้องอะไร บางทีพี่ก็มองหาสิ่งใหม่ๆที่ทำให้พี่ได้ ไม่ใช่แค่น้องเรียนรู้จากพี่พี่ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากน้องเหมือนกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมค่ะ
ช้าก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะครับ อย่าเพิ่งกดปิดนะครับ ยังมี MV สุดพิเศษจากผมนะครับ ชื่อเพลงว่ามากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับนะครับ ไปดูได้เลยนะครับที่ Listerine Facebook Fanpage ห้ามพลาดเด็ดขาด เพื่อนเอ้ย